วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธงชัย โอฬารพัฒนะชัย นายอำเภอจักราช เป็นประธานในพิธีมอบกระบือ จำนวน ยี่สิบ ตัว มูลค่า หกแสน บาท ซึ่งได้รับสนับสนุนจากกรมปศุสัตว์ ให้เกษตรกรยืมเพื่อการผลิต ตามโครงการธนาคารโค-กระบือ เพื่อเกษตรกร ตามพระราชดำริ โดยมีนายธำรงเทศน้อย ปศุสัตว์อำเภอจักราช เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขาม ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ร่วมเป็นเกียรติในพิธี และในงานได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันอนุรักษ์ควายไทย ฝึกควายไถนา ฝึกคราด ปลูกหญ้าเนเปียปากช่อง จัดกิจกรรมกีฬาสานสัมพันธ์ ระหว่างเจ้าหน้าที่และกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคีในพื้นที่ ณ บ้านหนองขาม ตำบลหนองขาม อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา
ท้องแล้วเรียบร้อยนะ เอาสู้พร้อมท้องพร้อมครับตรงนี้เอา เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยรุ่นน้อยตัวนี้ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า อยู่ในมือ ว้าว ว้าว ไอเนี่ยเดี๋ยวมองหาก่อน ดอกเอ๋ย เจ้าดอก อัญชัน ขอเชิญคุณจวงจันทร์มารับได้ ได้ไหม ในใจอยากได้สอง เอาไปเดทกันเลย เจ้าดอก ดอก ดอกอะไรเอ่ย ขอเชิญคุณอัมพลขนองนาค มารับน้องไปเลย มา จะพาเต้นไปคล้องน้องกลับบ้านเร็วเพลงมาเพลงมา เพลงมา พร้อมยัง เฮ้ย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 เอ้าคนนี้จะถึงกันไหมล่ะคนนี้จะถึงกันไหมเอ้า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 พร้อมเอ้าน้องไม่ให้คล้อง ไปเดทกัน